ไม่ต้องเสียดายครับอัดเข้าไปเลยระยะทางมันไกล นะ ลดแรงดึงได้เยอะเลยครับ จากคำนวณไว้สองตันกับสองตันห้าเหลืออยู่ตันสอง ไม่ต้องเสียดายครับ ถังใหญ่เลย สิบแปดจุดเก้า แกลลอน ตอนนี้เริ่ม ดึงสายไปแล้วนะครับ ช่วงดึง เข้าปากท่อแรกนะครับ สายทั้งหมดก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบหกเมตรนะครับ สนใจก็ติดต่อบริษัทช.บูรพาได้นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นะ ฝนก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับ ที่ศรีสะเกษ สายเป็นยี่ห้อของ วี ไนน์ นะครับยี่ห้อ วี ไนน์ วันนี้เราก็มาอยู่ฝั่งวินนะครับกับผู้ ควบคุมงานนะครับ ฝ่ายก่อสร้างนะครับ เราจะดึงขึ้นไปปลายเอาไว้ข้างบนนู่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ศาลหลักเมืองอำเภอกันทรลักษ์ นี้สายเส้นแรกโผล่แล้วครับ พี่ดูน้ำยาผมซะก่อน เส้นที่สองพร้อมแล้วนะครับ
เต๋าเป็นไงเต๋าอ่ะยังไงนี่อ่ะ โดบอ่ะ
แรงดึงแรงดึง เก้าร้อยเก้าร้อย สองแปด อันนี้ก็เป็นระบบเบรกช่วยครับ manual ถ้าสายหย่อนเกินไปก็จะเบรกช่วยนะครับ ใช้เวลาดึงก็ไม่นานนะครับ พรุ่งนี้ก็มาต่ออีกเฟสหนึ่งเฟสสุดท้ายนะครับ ทั้งหมดมีหกเส้นนะครับ เดี๋ยวต้องรอสายไฟมาไม่พร้อมกัน นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่อง Underground Team Thailand ครับ ชอบุรพา เพาเวอร์โซลูชั่น ครับ ตอนนี้สายก็ดึงขึ้นมาครบทั้งสามเส้นแล้วนะครับ อีกฝั่งนี้เราจะดึงอีกทีวันที่สิบเจ็ดนะครับอีก feeder หนึ่งตอนนี้ขึ้นเสร็จแล้วหนึ่ง feeder นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ ล็อก support จัดสายขึ้น structure ต่อไปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ Underground Team Thailand ชอบุรพาครับวัยรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า Underground cable ครับ